ลมยามหัวค่ำพัดผ่านทุ่งนาข้าวที่กำลังออกรวงไหวซู่ซู่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าเหลือเพียงแสงส้มอ่อนชะเอมยืนอยู่ข้างกระท่อมไม้เก่าเล็กๆที่อยู่ชานป่าผมมัดรวบสูงหน้าตาเรียบเฉยแต่แฝงความแน่วแน่สายตากวาดมองป่าลึกตรงหน้าเหมือนกำลังอ่านลายแทงบางอย่างคืนนี้คือคืนป่าปิดคืนที่ชาวบ้านเล่าขานกันว่าผีป่าแรงที่สุดสัตว์ดุร้ายออกหากินและถ้าใครหลงเข้าไปจะไม่มีวันกลับออกมาได้ง่ายๆแต่สำหรับชะเอมนี่คือหน้าที่และการพิสูจน์ตนเองเธอเป็นพรานสืบทอดสายเลือดจากพ่อผู้ล่าชื่อดังในอดีตที่หายตัวไปในป่าเดียวกันเมื่อสิบปีก่อนเธอสะพายปืนแก๊ปธรรมดาเพียงกระบอกเดียวพร้อมมีดพกเล็กที่คาดเอวไม่มีพระไม่มีของขลังแต่ในหัวเต็มไปด้วยคาถาอาคมที่ฝึกมาจากผู้เฒ่าผู้แก่เธอก้าวเดินเข้าสู่แนวไม้ใหญ่เสียงจักจั่นหยุดลงอย่างประหลาดราวกับป่ารู้ว่าใครเข้ามาพื้นดินเย็นและชื้นมีกลิ่นใบไม้เน่าโชยขึ้นลมพัดมาเป็นระยะคล้ายกระซิบเตือนชะเอมไม่หันหลังเธอรู้สึกว่ามีบางอย่างจ้องมองอยู่แต่ไม่หวั่นกลับเดินต่อไปจนถึงต้นตะเคียนยักษ์ที่ขึ้นตระหง่านกลางป่าลึกจุดที่พรานรุ่นเก่าได้สร้างห้างเอาไว้เธอค่อยๆปีนบันไดไม้ขึ้นไปนั่งบนห้างสูงสามเมตรที่ผูกไว้อย่างแน่นหนาใบไม้หนาปิดทึบปกปิดรอบด้านทำให้มองออกไปเห็นเพียงความมืดสนิทเธอวางปืนแก๊ปพิงข้างตัวหยิบขวดน้ำจิบเล็กน้อยก่อนนั่งขัดสมาธิหลับตาสูดลมหายใจยาวเสียงนกกลางคืนขานขึ้นไกลๆตามด้วยเสียงกิ่งไม้หักจากใต้ห้างลมเย็นเฉียบพัดขึ้นมากระทบใบหน้ากลิ่นเหม็นสาบคล้ายซากสัตว์โชยขึ้นมาจนแสบจมูกเธอลืมตาช้าๆมือจับปืนแต่ไม่ขยับไปไหนเสียงหัวเราะแผ่วๆดังมาจากทิศตะวันตกแผ่วจนแทบไม่ได้ยินแต่ชัดเจนเกินกว่าจะเป็นเสียงลมชะเอมรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่สัตว์ธรรมดานี่คือสิ่งที่ชาวบ้านเรียกว่าผีป่าหัวใจเต้นแรงเธอรวบรวมสมาธิหลับตาลงแล้วนึกคาถาในใจเพียงแค่ภาวนาลมหยุดพัดเสียงสัตว์รอบข้างเงียบกริบอากาศรอบตัวเย็นลงแผ่วๆเหมือนมีเกราะใสคลุมกายเธอลืมตาขึ้นช้าๆมองลงไปใต้ห้างเงาดำรูปร่างคล้ายคนยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่สูงเพียงเอวแต่หัวกลับยาวขึ้นไปเกือบถึงกิ่งเงานั้นไม่มีหน้ามีเพียงช่องว่างสีดำลึกและตาแดงสองดวงลอยเด่นแสงตานั้นกระพริบเหมือนถ่านไฟ เสียงหัวเราะอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม ชะเอมยกปืนขึ้น แต่ไม่เหนี่ยวไกเธอรู้ว่ากระสุนธรรมดายิงไม่ถูกผี เธอจึงบริกรรมคาถาต่อ คราวนี้ลมพัดวูบ เงาดำนั้นหันซ้ายหันขวา เหมือนไม่เห็นเธออีกแล้ว แต่ตายังคงจ้องขึ้นไปบนห้าง เหมือนจับจังหวะได้ เธอหายใจลึกอีกครั้ง ตั้งสติฟังรอบๆ เสียงกิ่งไม้หักดังจากอีกฝั่ง ตามด้วยกลิ่นสาบที่แรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีใครเอาซากสัตว์สดมาวางไว้ใต้ห้าง ร่างเธอขนลุกซู่ แต่สายตายังนิ่งแน่วแน่ ผีป่าค่อยๆเคลื่อนออกจากโคนต้นไม้ มาหยุดกลางช่องทางที่ลมพัด มันเปล่งเสียงเหมือนคนคราง ออกไป ออกไป แต่เสียงนั้นแหบและลึก เหมือนดังมาจากก้นเหว เธอยังคงนั่งนิ่ง หลับตาบริกรรมคาถาให้มั่นคง เพียงเสี้ยววินาที ผีป่าหยุดขยับ เหมือนถูกพันธนาการไว้ในอากาศ ชะเอมเปิดตา มองมันตรงๆ ในหัวสวดคาถาต่อ แสงจันทร์ส่องลอดผ่านกิ่งไม้ ลงมาตรงกลางร่างผีป่า เงานั้นสั่นละลิก ก่อนจะถอยหลังหายไปในความมืด เสียงหัวเราะแผ่วๆ ค่อยๆจางลง เหลือแต่เสียงลมพัดใบไม้ เธอถอนหายใจเบาๆ มือที่กำปืนยังสั่นเล็กน้อย แต่ใบหน้าเรียบเฉย เพราะรู้ดีว่าการปรากฏตัวครั้งนี้เป็นเพียงการทักทายของป่า สิ่งที่รออยู่ลึกเข้าไป อาจร้ายแรงกว่านี้ เสียงนกกลางคืนกลับมาขานอีกครั้ง แต่คราวนี้ทุ้มต่ำผิดปกติ เสียงน้ำหยดจากกิ่งไม้ข้างห้าง กลิ่นเลือดสดยังคลุ้งในลมหายใจ เธอปรับท่านั่งให้นิ่งขึ้น หลับตาภาวนาคาถาเบาๆ เพื่อให้จิตอยู่กับลมหายใจ ไม่ปล่อยให้ความกลัวครอบงำ หลายชั่วโมงผ่านไปในความมืด เธอได้ยินเสียงฝีเท้าสัตว์เดินวนรอบห้าง เหมือนกำลังดมกลิ่นตามหา แต่ไม่เห็นตัว เธอบริกรรมคาถากำบังตาซ้ำๆ เสียงฝีเท้าจึงหายไปทีละน้อย เหลือเพียงลมเย็นกับความมืดที่โอบล้อม เมื่อแสงแรกของรุ่งอรุณสาดเข้ามาทางตะวันออก เธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง ป่ารอบตัวเงียบสงัด เหมือนไม่เคยเกิดอะไรขึ้น เธอหายใจลึก สะพายปืนลงจากห้าง เดินลึกเข้าไปในป่าอีกคัน เพราะรู้ดีว่านี่เป็นเพียงบททดสอบแรก สิ่งที่แท้จริงยังรออยู่ข้างหน้า รุ่งเช้าเพียงไม่นาน ชะเอมก้าวลึกเข้าไปในป่า เส้นทางที่เคยเป็นทางสัตว์เล็ก กลับกลายเป็นแนวรกทึบ ต้นไม้ใหญ่ยืนเบียดกัน เหมือนกำแพงเขียว แสงอาทิตย์แทบลอดไม่ถึง พื้นดินนุ่มเปียกชื้น และมีกลิ่นดินสาบหนักขึ้นทุกที ยิ่งเดินลึก เธอยิ่งรู้ว่าที่นี่ไม่ใช่ป่าธรรมดา เธอหยุดมองรอยตีนหมูป่าบนพื้นเป็นช่วงๆ บางรอยสดใหม่ แต่บางรอยใหญ่เกินหมูป่าธรรมดา เหมือนใครเอาก้อนหินทุบบนรอยกลมๆ เธอก้มลงลูบพื้น ใช้สมาธิจดจ่อ หายใจยาว กลิ่นลมแปรเปลี่ยน เผยให้เธอรู้ว่ากลิ่นนี้ไม่ใช่สัตว์ ลมเย็นพัดมาตีใบหน้าจนผมปลิว เธอหันมองรอบๆ แต่เห็นเพียงเงาต้นไม้สูงล้อมรอบ ความเงียบในป่าทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกที เธอเดินต่ออย่างระวังเท้า ยกปืนแก๊ปขึ้นประคอง มือทั้งสองเหมือนพร้อมยิง แต่ก็รู้ดีว่ากระสุนธรรมดาไม่อาจทำอะไรวิญญาณได้ ตกบ่าย เธอเจอลำธารเล็กๆ น้ำใสไหลแผ่ว เสียงนกร้องเบาๆ คล้ายจะทำให้คลายเครียด แต่จู่ๆ เสียงนั้นหยุดลงทันที เธอรู้สึกเหมือนใครมองจากอีกฝั่ง ลมเย็นพัดรอบตัว เธอค่อยๆย่อตัวลง รอจนความรู้สึกนั้นหายไป เมื่อแสงใกล้หมด เธอกลับขึ้นห้างเดิม แต่เพิ่มการป้องกันมากขึ้น เธอตัดเถาวัลย์สดมามัดเป็นวงรอบห้าง คลายเส้นขอบค่าย และนั่งสมาธิกลางห้าง หลับตาอีกครั้ง นึกคาถาให้จิตแน่วแน่ คืนนี้เราต้องผ่านไปให้ได้ ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้มก่อนจะดับสนิท เสียงสัตว์กลางคืนดังขึ้นเบาๆ แต่ผิดปกติ เหมือนแต่ละเสียงลากยาวเกินธรรมชาติ เสียงหัวเราะแหบต่ำ ชะเอมลืมตาขึ้นช้าๆ มองลงไปในความมืด เงาดำหลายเงา เดินวนรอบห้าง เหมือนคน แต่เคลื่อนไหวช้าๆ กลิ่นเหม็นสาบแรงขึ้นจนขมคอ เธอขนลุกแต่ยังนิ่ง หลับตาบริกรรมคาถา ตรึงจิตวิญญาณ เงาทั้งหลายหยุดกึก เหมือนถูกมัดด้วยเชือกที่มองไม่เห็น แต่สายตายังคงเหลือบมองขึ้นมา เต็มไปด้วยความเกลียดชัง เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบห้าง เหมือนมีคนหลายสิบคนพูดพร้อมกัน ออกไป เสียงนั้นแหบต่ำปนหวาน คล้ายคนแก่คนหนุ่มผสมกัน เธอรู้ว่าผีป่ากำลังเล่นกับสติของเธอ มันพยายามทำให้หวาดกลัวจนตกจากห้าง จู่ๆเงาหนึ่งแยกตัวออกจากกลุ่ม มันปีนต้นไม้ขึ้นมาเงียบๆ เหมือนงูเลื้อย ชะเอมหันขวับ ยกปืนเล็งแต่ยังไม่ยิง เธอบริกรรมคาถา ลมหยุดพัด เงานั้นมองไปมา เหมือนไม่เห็นเธอ แล้วค่อยๆเลื้อยกลับลงไป เธอหายใจยาว แต่ไม่ผ่อนคลาย ยังคงจับปืนแน่น คราวนี้เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงร้องไห้ดังรอบทิศ น้ำตาของผีป่าเหมือนมีอยู่จริง เธอได้กลิ่นน้ำคาวคลุ้งในอากาศ ขณะเดียวกันก็ได้ยินเสียงฝีเท้า เดินวนบนห้างเอง ทั้งที่เธออยู่คนเดียว แสงจันทร์ลอดผ่านกิ่งไม้บางลงมาที่ห้าง พาเอาอากาศเย็นมาด้วย เงาทั้งหมดหายไปในพริบตา เหลือแต่เสียงใบไม้สีกันเบาๆ กลางดึกเธอเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าสัตว์ขนาดใหญ่ เดินบนรอบอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม เหมือนมีน้ำหนักหลายร้อยกิโลกรัม เธอรู้ว่านี่ไม่ใช่ผีป่าแล้ว แต่น่าจะเป็นสัตว์ป่า แต่เธอไม่เห็นตัว เพราะความมืดจัด เสียงคำรามต่ำดังขึ้นไกลๆ แล้วเงียบไป เสียงหัวเราะแหบต่ำกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ดังข้างหู เธอสะดุ้งแต่ไม่แสดงออก หลับตาบริกรรมคาถา จนจิตแน่วแน่ เธอไม่ยอมลืมตา จนเสียงนั้นค่อยๆหายไป เธอนั่งนิ่งอย่างนั้นจนรุ่งเช้า เสียงนกเริ่มกลับมา เธอเปิดตาขึ้น พบว่าป่ารอบตัวเหมือนปกติ แต่บนพื้นใต้ห้าง กลับมีรอยสัตว์ตีนใหญ่ เหยียบไปมาเต็มไปหมด กลิ่นสาบแรงจนแสบจมูก เธอก้มมองนานๆ ก่อนจะคิดว่า นี่ไม่ใช่แค่ผีป่าแล้ว มีอะไรบางอย่างอยู่ในป่าเดียวกัน เธอจัดปืน คาดเอวให้แน่น หันหน้าเข้าลึกไปอีก เพราะรู้ดีว่าหากไม่ค้นหาต้นตอคืนนี้ คงไม่ปลอดภัยอีกต่อไป เช้าวันใหม่ ป่าลึกยังคงมืดเหมือนเดิม แม้ดวงอาทิตย์จะขึ้นสูง แต่แสงกลับลอดลงมาถึงพื้นเพียงเล็กน้อย ชะเอมเดินตามร่องน้ำไปเรื่อยๆ เสียงจิ้งหรีดดังระงม จนเหมือนจะทะลุหู เธอหยุดก้มดูรอยตีนสัตว์ใหญ่อีกครั้ง คราวนี้เห็นชัดว่ามีรอยเล็บยาวขูดพื้นดิน เหมือนกรงเล็บ แต่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นสัตว์หรืออะไร กลิ่นสาบหนักขึ้นทุกที ลมหอบเอาความชื้นหนาวเย็นมาปะทะหน้า เธอขนลุกจนผิวเป็นตุ่ม ท้องฟ้าเหนือหัวปิดทึบ เหมือนมีเมฆดำหนา เธอหันมองรอบๆ ต้นไม้ที่เคยเห็นกลับดูสูงและแคบกว่าปกติ เหมือนป่ากำลังบีบเข้าหาเธอ เธอยกปืนแก๊ปขึ้นประคอง เธอรู้ว่าคืนนี้อาจจะต้องเจอกับสิ่งที่ร้ายแรงกว่าเมื่อวาน สัญชาตญาณพรานกระซิบบอกให้ตั้งสติให้มั่น เธอหยุด หลับตาหายใจลึก ทำจิตใจให้นิ่งสงบ แล้วก้าวต่อไป บ่ายนั้น เธอพบลานกว้างเล็กๆ มีต้นไม้ใหญ่สามต้น เรียงกันเหมือนประตู เธอเดินเข้าไปกลางลาน มองเห็นเศษกระดูกสัตว์ กองอยู่เป็นหย่อมๆ บางกระดูกมีรอยกัดแทะเหมือนสัตว์ใหญ่ แต่บางกระดูกกลับดูเหมือนกระดูกคน เธอก้มลงแตะเบาๆ รู้สึกถึงความเย็นวาบขึ้นมาที่ปลายนิ้ว จนต้องชักมือกลับ ทันใดนั้น ลมแรงพัดมาจากทุกทิศ กลิ่นเหม็นสาบคลุ้งขึ้นจนน้ำตาไหล ใบไม้รอบตัวกระพือแรง เหมือนมีคนหลายสิบคนเดินรอบๆ แต่ไม่มีใคร เธอยืนกลางลาน สูดลมหายใจยาว หลับตาบริกรรมคาถา เงารอบตัวเริ่มสั่นไหว เหมือนถูกความร้อนบิดเบือน เสียงหัวเราะดังขึ้นรอบลาน คราวนี้หลายเสียงปนกันเหมือนวงล้อม เธอลืมตาขึ้น เห็นเงาดำหลายสิบเงาล้อมรอบอยู่ เงาแต่ละเงาสูงต่ำไม่เท่ากัน บางเงาเหมือนคน บางเงาเหมือนสัตว์ปีก บางเงาเหมือนคนไม่มีหัว แต่ตาแดงทุกตัวจ้องมาที่เธอ เธอไม่ได้ตอบ เพียงนั่งคุกเข่า หลับตาบริกรรมคาถา แสงสีทองอ่อนๆ แผ่วออกจากผิวหนังเหมือนหมอก เงาทั้งหมดชะงักเล็กน้อย แต่ยังไม่หายไป เธอลืมตาขึ้น เห็นตรงหน้ามีเงาหนึ่ง ก้าวออกมาจากวงล้อม เป็นผีป่าตัวจริง ร่างสูงเท่าต้นไม้ใหญ่ ครึ่งบนเป็นคน ครึ่งล่างเป็นสัตว์ ขนดำหยาบกร้านเต็มตัว หน้าบิดเบี้ยว ตายาวยื่นออกมา มีเขี้ยวเรียงเป็นสองแถว ดวงตาสีแดงลุกเป็นไฟ เธอได้กลิ่นเนื้อสดคละคลุ้ง เหมือนตลาดสดผสมกลิ่นดิน เจ้าคือเลือดพราน เลือดพรานต้องสังเวย มันพูดเสียงต่ำลั่นป่า แล้วมันก็หัวเราะก้อง สะท้อนต้นไม้ทั้งป่า ชะเอมรู้ทันทีว่าต้องใช้คาถาขั้นสูง เธอหลับตาสมาธิแน่น บริกรรมคาถา พลังอาคมปราบวิญญาณ ลมหยุดพัด ทุกเสียงเงียบกริบ มีเพียงเสียงหัวใจเต้น เธอเปิดตาขึ้นอีกครั้ง เห็นลายยันเรืองแสงบนแขนซ้าย ปรากฏขึ้นเองโดยไม่ต้องทำอะไร ผีป่าพุ่งเข้ามาเร็ว เหมือนลมกรรโชก เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว มือขวากำปืน มือซ้ายยกขึ้น แต่ไม่ได้สัมผัสอะไร ร่างผีป่าชะงักกลางอากาศ เหมือนมีเชือกมัดไว้ แต่เพียงเสี้ยววินาที มันก็ดิ้นหลุดออกมาได้ มันคำราม เสียงเหมือนสัตว์ร้อยตัวร้องพร้อมกัน กลิ่นคาวเลือด แรงจนต้องกลั้นหายใจ เธอหมุนตัวฉีกออกจากลาน หามุมต้นไม้ใหญ่ขึ้นบัง แล้วยกปืนเล็งในความมืด แต่ยังไม่ยิง เธอรู้ว่ากระสุนธรรมดาไม่อาจฆ่าวิญญาณได้ ต้องใช้คาถาประกอบ เธอหลับตาอีกครั้ง บริกรรมคาถาอาคมกำราบวิญญาณ เธอลืมตา เห็นผีป่าตรงหน้าเริ่มสั่นละลิก เหมือนถูกไฟลวก เธอก้าวออกมาอย่างมั่นคง แม้หัวใจเต้นแรง แต่สายตาแน่วแน่ ผีป่าค่อยๆถอยหลัง แผ่เสียงดังสนั่น ก่อนสลายตัวเป็นควันดำ พุ่งเข้าต้นไม้ใหญ่ เธอสูดหายใจลึก เธอทรุดตัวนั่งกับพื้นอย่างเหนื่อยหอบ แต่ยังจับปืนแน่น รอบตัวกลับเงียบสงัดอีกครั้ง ไม่มีเสียงหัวเราะ มีเพียงเสียงลมแผ่วเบา กับกลิ่นดิน เธอนั่งอยู่ตรงนั้นนาน จนแน่ใจว่ามันหายไปแล้ว แล้วจึงลุกขึ้น กวาดตามองรอบๆ แต่ในใจคิดว่า ผีป่าถอยแล้ว แต่เหมือนว่ามันจะยังไม่จบ เธอรู้ว่าในป่ายังมีบางอย่างใหญ่กว่าและดุร้ายกว่านี้ เหมือนพลังหนึ่งกำลังดึงดูดให้เธอเดินต่อไปลึกขึ้น เธอจึงปรับปืนคาดเอวให้แน่น แล้วเดินตามร่องน้ำเข้าสู่ป่าดงดิบด้านใน หัวใจเต้นแรง แต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ลมยามบ่ายในป่าลึกแทบไม่มี แต่กลิ่นสาบยังโชยแรงขึ้นทุกย่างก้าว หลังจากเมื่อคืนเผชิญหน้าผีป่าตัวจริง ชะเอมรู้ว่าต้องไม่ประมาท เธอสะพายปืนแก๊ปแน่น ก้าวเดินอย่างระวัง ใช้สัญชาตญาณพรานสังเกตทุกอย่างรอบตัว เส้นทางที่เคยเป็นลำธารเริ่มกว้างขึ้น กลายเป็นร่องน้ำตื้นๆ มีโขดหิน และต้นไม้ใหญ่ เรียงกันเหมือนเส้นสัญลักษณ์ เธอก้มลงสำรวจพื้น เห็นรอยตีนสัตว์ใหญ่เหยียบข้ามไป รอยลึกและกว้างกว่าเท้าเสือธรรมดา อย่างน้อยสองเท่า แต่เรียงตัวอย่างเป็นระเบียบเหมือนคนเดิน เธอใช้ปลายนิ้วแตะรอยดิน สัมผัสถึงความเย็นแปลกๆ เหมือนน้ำแข็ง ทั้งที่อากาศร้อนอบอ้าว เธอขนลุกทันที กลิ่นลมที่พัดมากระทบหน้า คล้ายจะพาเสียงบางอย่างมาเบาๆ เสียงหายใจหนักๆ ของสัตว์ใหญ่จากที่ไกลออกไป ชะเอมกวาดสายตามองรอบๆ เห็นเงาต้นไม้สูงทึบแน่น แต่เงาหนึ่งสั่นไหวผิดธรรมชาติ เหมือนมีอะไรแฝงอยู่หลังพุ่มไม้ ลมหยุดพัด เสียงรอบข้างเงียบลง เธอค่อยๆก้าวถอยหลัง ไปหาต้นไม้ใหญ่ด้านหลัง กลิ่นสาบแรงขึ้นทุกที รสโลหิตขึ้นปลายลิ้น เหมือนเลียมีด เธอก้มลงมองพื้นอีกครั้ง คราวนี้เห็นรอยกรงเล็บ ลากยาวบนโขดหินเป็นทาง เหมือนมีใครข่วนเล่น เธอยกมือแตะเบาๆ ความเย็นเล่นเข้ากระดูกสันหลังทันที เสียงคลืดคลืดดังจากพุ่มไม้ด้านข้าง เธอหมุนตัว ยกปืนขึ้นเล็ง แต่ไม่เห็นอะไร นอกจากใบไม้กระพือเบาๆ แล้วเงียบไป เสียงนกกลางคืนกลับดังขึ้น ทั้งที่ยังบ่ายแก่ๆ แต่จังหวะเสียงกลับเป็นจังหวะเต้นหัวใจของเธอเอง เธอรู้สึกว่าเหมือนถูกจ้องจากหลายทิศ เหมือนใครเดินตาม แต่ไม่มีเสียงฝีเท้า ทุกครั้งที่เธอหันกลับไป ก็เห็นเพียงป่าทึบ ลมเย็นพัดมาวูบหนึ่ง กลิ่นสาบหายไป แต่กลิ่นเนื้อสดกลับมาแทน เธอเริ่มระแวง นี่ไม่ใช่ผีป่าแน่ๆ นี่คือสัตว์ แต่เป็นสัตว์แบบไหนนะ เธอพูดกับตัวเองในใจ เมื่อเดินไปอีกสองร้อยเมตร เธอเจอลานดินเล็กๆ เหมือนลานพักของสัตว์ใหญ่ บนพื้นเต็มไปด้วยขนสีดำยาวๆหลายเส้น ปนเลือดแห้ง เธอก้มลงดูขนพวกนั้น มันไม่เหมือนขนเสือธรรมดา ขนหยาบและหนา เหมือนขนสัตว์ดึกดำบรรพ์ ด้านปลายขนมีลักษณะคล้ายถูกเผา เธอหยิบขึ้นมาดู แล้วรู้สึกถึงความอุ่นอยู่ในนั้น ทั้งที่มันน่าจะแห้งไปนานแล้ว ลมพัดแรงทันที พาเอาเสียงคำรามต่ำๆมาด้วย เสียงนั้นแผ่วแต่ลึกสะเทือนอก เหมือนมาจากใต้ดิน เธอลืมตามองไปรอบๆ แต่ไม่เห็นตัว เธอปีนขึ้นบนต้นไม้ใหญ่ไกลๆ เพื่อดูให้ทั่ว แต่เห็นเพียงเงาสีดำเคลื่อนไหวไกลๆ ราวกับมีเงาของสัตว์ใหญ่กำลังเดินตามขอบลานไปอย่างช้าๆ ก่อนจะหายไปในความมืดใต้พุ่มไม้ เธอรู้ว่ามันกำลังสังเกตเธออยู่เช่นกัน แดดเริ่มหมด ป่าลึกเปลี่ยนสีเป็นน้ำเงินเข้ม แล้วดำสนิท เสียงจักจั่นเงียบอีกครั้ง เหลือแต่เสียงลมแผ่วและกลิ่นสาบหนักจนแสบจมูก เธอตัดสินใจสร้างห้างเล็กๆชั่วคราว บนต้นไม้สูงขึ้นไปอีก นั่งประจำที่ พร้อมปืนแก๊ปในมือ คืนนั้นเธอแทบไม่กล้าหลับตา เสียงคำรามต่ำๆดังมาเป็นระยะ เหมือนสัตว์ใหญ่เดินวนรอบห้าง แต่ไม่เข้ามาใกล้เกินไป บางครั้งเสียงนั้นก็เหมือนเสียงหัวเราะของคน เวลาผ่านไปนานหลายชั่วโมง เธอเริ่มเห็นเงาสีดำเคลื่อนในป่ารอบห้าง ดวงตาสีส้มเรืองแสงโผล่ขึ้นมากลางพุ่มไม้เป็นคู่ๆ เหมือนเสือ แต่ใหญ่กว่ามาก ดวงตานั้นเลือนหาย แล้วปรากฏใหม่อีกครั้ง ในตำแหน่งอื่น เหมือนกำลังวิ่งรอบเธอ เธอหลับตาบริกรรมคาถา แต่พลังในใจเริ่มสั่นคลอน เพราะกลิ่นและเสียงหนักหน่วงขึ้นทุกที ลมหายใจสัตว์ใหญ่พ่นแรงขึ้นเรื่อยๆใต้ต้นไม้ เสียงฟู่ฟู่ดังเหมือนเครื่องลม เธอเปิดตาขึ้น เห็นเพียงเงาดำใหญ่ลางๆข้างล่าง แต่ยังไม่ชัด พอที่จะบอกว่าเป็นอะไร จู่ๆมีเสียงหนึ่งดังขึ้นเอง เหมือนกิ่งไม้หัก เสียงนั้นสะท้อนป่าจนใบไม้ร่วงพราว กลิ่นสาบหายไปทันที เธอนั่งนิ่งตัวแข็งอยู่บนห้าง มือกำปืนแน่น หัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ รู้สึกว่ากำลังอยู่ในสนามล่าโดยไม่รู้ตัว เธอลงจากห้างอย่างช้าๆ สำรวจพื้นด้านล่าง พบว่ามีรอยตีนเสือใหญ่ เป็นวงรอบห้าง รอยลึกจนดินยุบ เหมือนมันหนักหลายร้อยกิโลกรัม เธอก้มมองนาน ก่อนจะพึมพำในใจ นี่ไม่ใช่เสือธรรมดาแน่ๆ แล้วหันหน้าไปทางป่าลึกอีกครั้ง สายตาแน่วแน่ เต็มไปด้วยคำถาม มันคืออะไรกันแน่ เช้าของวันที่สาม ป่าลึกเงียบผิดปกติ แม้แต่นกก็ไม่ร้อง ลมไม่พัด เงาของต้นไม้สูง ทอดยาวบนพื้นดิน เหมือนมือยักษ์ พยายามคว้าตัวใครสักคน ชะเอมเดินตามร่องน้ำไปเรื่อยๆ มือขวากำปืนแก๊ปแน่น มือซ้ายแตะผิวแขนตัวเอง เพื่อเช็คความรู้สึก พลังอาคมยังอุ่นอยู่ในกาย แม้ไม่ได้เสกอะไรออกมา ร่องรอยเสือใหญ่ที่เจอเมื่อคืนยังอยู่ คราวนี้ลึกและสดใหม่กว่าเดิม กลิ่นสาบแรง เหมือนใครเอาเลือดสดมาราดพื้น เธอรู้ว่ากำลังเข้าใกล้รังของมัน เธอสูดหายใจลึก ลมเย็นพัดรอบตัว เหมือนเกราะอากาศ เธอค่อยๆก้าวไป ในทิศทางที่กลิ่นแรงที่สุดเมื่อถึงลานกว้างกลางป่าเธอพบซากกวางตัวใหญ่ถูกฉีกกระชากจนกระดูกโผล่เลือดยังไหลซึมบนพื้นกลิ่นคาวคลุ้งจนจมูกชารอยเล็บใหญ่ลากผ่านลำตัวกลางเหมือนมีดเธอก้มดูซากสัตว์ใจเต้นแรงขึ้นทุกทีเพราะนี่คือสัญญาณว่ามันอยู่ใกล้มากทันใดนั้นเสียงลมแรงพัดมากลิ่นสาบแรงจนต้องหายใจปากเสียงฝีเท้าหนักๆดังใกล้เข้ามาเหมือนต้นไม้ไหวตามแรงก้าวชะเอมหมุนตัว ยกปืนเล็งไปในความมืดเงาหนึ่งใหญ่โตโผล่ออกมาจากพุ่มไม้ตรงหน้าเสือใหญ่ตัวนี้ขนดำสลับทองดวงตาแดงฉานเหมือนถ่านไฟเขี้ยวยาวโผล่จากปากหางยาวกว่าปกติและที่น่าสะพรึงคือใบหน้าของมันมีเขาคนปนอยู่แววตาเหมือนกำลังโกรธเสียงคำรามดังสถานป่าจนใบไม้ร่วงชะเอมรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เสือป่านี่คือเสือสมิงวิญญาณคนผสมสัตว์ที่ถูกเล่าขานมาตั้งแต่โบราณเธอหลับตาสมาธิแน่นพลังในกายสั่นสะเทือนเหมือนกระแสไฟฟ้าเสือสมิงชะงักเล็กน้อยแต่ยังไม่หยุดมันคำรามอีกครั้งเสียงต่ำกว่าเดิมมันพุ่งตรงเข้ามาเร็วกว่าลมเธอกลิ้งตัวหลบหลังต้นไม้ใหญ่กวาดปืนขึ้นเลงเธอรู้ว่ากระสุนธรรมดายิงไม่อยู่ต้องแปลเป็นกระสุนอาคมเธอหยิบลูกกระสุนในกระเป๋าเสื้อแล้วหลับตาบริกรรมคาถาอาคมแปลธาตุกระสุนคุ้มปราบเธอสอดเข้ารังเพลิงปากยังบริกรรมในใจไม่หยุดแล้วชะโงกออกจากต้นไม้แล้วยิงทันที กระสุนอาคมพุ่งออกไปพร้อมแสงสีทองปะทะร่างเสือสมิงเสียงดังสนั่นจนต้นไม้สะเทือนมันคำรามโหยหวนแล้วกระโจนถอยไปสามก้าวเลือดสีดำคล้ำไหลจากบาดแผลแต่ยังไม่ล้มมันคำรามลั่นอีกครั้งก่อนพุ่งตรงมาทางเธอเร็วกว่าเดิมเล็บยาวตวัดเฉียดลำต้นจนไม้แตกเธอหยิบลูกกระสุนอีกนัดคราวนี้เธอตั้งใจจะยิงเข้ากลางหน้ามันเธอยกปืนเล็งตรงหัวใจเสือสมิงแต่ทันใดนั้นมันแยกตัวเป็นสองร่างภาพลวงจากคาถาของมันเธอหลับตาลงสมาธิจดจ่อแล้วบริกรรมคาถาเมื่อเธอลืมตาภาพลวงหายไปเหลือร่างจริงเพียงร่างเดียวที่กำลังจะพุ่งใส่ กระสุนอาคมนัดที่สองออกจากปากกระบอกปืนพุ่งเข้าอกเสือสมิงเสียงดังสนั่นอีกครั้งมันกระเด็นล้มไปสามเมตรร่างกระตุกเลือดดำทะลักปากแต่ยังพยายามลุกขึ้นดวงตาแดงฉานยังไม่มอดชะเอมรู้ว่าต้องปิดเกมเธอหยิบลูกกระสุนสุดท้ายเธอสอดเข้ารังเพลิงแล้วเล็งอย่างมั่นคงเสือสมิงคำรามครั้งสุดท้ายพุ่งตรงมาเหมือนลูกศรเธอลั่นไก แสงทองระเบิดออกจากปากกระบอกปืนปะทะร่างมันตรงหัวใจเสียงดังสะท้อนป่าทั้งผืนเงาดำทะลุออกจากร่างเสือเป็นควันสีดำลอยขึ้นฟ้าร่างเสือสมิงล้มลงกับพื้นกระตุกครั้งหนึ่งแล้วนิ่งสนิทลมในป่ากลับมาเบาๆเสียงนกเริ่มร้องอีกครั้งเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเธอยืนหอบมือยังคงกำปืนแน่นดวงตายังจับจ้องร่างเสือสมิงที่นอนไม่ไหวติงเธอเดินเข้าไปใกล้ปลายปืนยังเล็งตรงเพื่อมั่นใจว่ามันไม่ลุกขึ้นอีกร่างเสือสมิงค่อยๆกลายเป็นเสือธรรมดาตัวใหญ่ที่มีบาดแผลตรงหัวใจเลือดดำค่อยๆจางเป็นเลือดสีแดงเธอรู้ว่าคาถาอาคมได้ตัดวิญญาณมนุษย์ที่อยู่ในร่างเสือออกไปแล้วเธอสะพายปืนสูดลมหายใจยาวลมพัดแผ่วรอบตัวเหมือนตอบรับเสียงป่ากลับมาปกติชะเอมยืนเงียบมองซากเสือสมิงแล้วหันหลังเดินออกจากป่าเธอไม่พูดอะไรไม่หันกลับไปอีกเธอรู้ว่าคืนนี้ป่าได้ทดสอบเธอแล้วและเธอได้ผ่านมันมาแล้วเมื่อถึงชายป่าใกล้หมู่บ้านท้องฟ้าเริ่มสว่างเสียงไก่ขันดังจากไกลๆเธอเดินเข้าสู่ทุ่งนากลิ่นข้าวสุกลอยมาตามลมแสงอาทิตย์ยามเช้าส่องกระทบใบหน้าที่เต็มไปด้วยเหงื่อและฝุ่นเธอหยุดหันมองป่าครั้งสุดท้ายก่อนจะเดินเข้าไปในหมู่บ้านอย่างเงียบๆและเรื่องราวทั้งหมดก็จบเพียงเท่านี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ